และเมื่อคุณแม่นะคะรับประทานอินทผลัมเป็นประจำได้รับวิตามินเคจากอินทผลัมในปริมาณที่เพียงพอนะคะก็จะช่วยในการป้องกันภาวะตกเลือดในคุณแม่ด้วยค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะอินทผลัมนะคะเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินหลายอย่างค่ะในคลิปนี้ขอพูดถึงประโยชน์ของอินทผลัมต่อคุณแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ค่ะมีงานวิจัยหลายๆชิ้นนะคะที่วิจัยแล้วพบว่าอินทผลัมนะคะดีต่อคุณแม่ตั้งครรภ์และดีต่อทารกในครรภ์ด้วยค่ะหนึ่งนะคะอินทผลัมจะช่วยให้ปากมดลูกขยายตัวได้ดีขึ้นค่ะใครนะคะที่วางแผนจะคลอดเองตามธรรมชาตินะคะอินทผลัมจะช่วยได้ดีมากๆเพราะว่าอินทผลัมนะคะจะช่วยให้ปากมดลูกขยายตัวได้ดีการรับประทานอินทผลัมในช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะจะช่วยให้คุณแม่ที่ต้องการคลอดเองตามธรรมชาตินั้นคลอดได้ง่ายขึ้นค่ะและเนื่องจากอินทผลัมนะคะช่วยให้กล้ามเนื้อของมดลูกยืดขยายตัวได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดอาการตกเลือดหลังคลอดได้ด้วยค่ะสองนะคะอินทผลัมช่วยในการเสริมสร้างส่วนต่างๆของทารกในครรภ์ค่ะเพราะอินทผลัมนะคะเป็นผลไม้ที่มีโปรตีนสูงค่ะร่างกายของทารกนะคะจำเป็นต้องได้รับโปรตีนในการช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆรวมไปถึงกระดูกของทารกในครรภ์ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการรับประทานอินทผลัมในช่วงขณะตั้งครรภ์จะช่วยให้ทารกนะคะเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นค่ะสามนะคะช่วยในการแบ่งเซลล์ของตัวอ่อนในครรภ์ค่ะเพราะอินทผลัมนะคะอุดมไปด้วยโฟเลตค่ะสาวๆได้ยินคำว่าโฟเลตกันบ่อยเลยใช่ไหมคะใครที่อยากตั้งครรภ์แนะนำให้กินโฟเลตเพราะโฟเลตนะคะเป็นสารที่สำคัญมากที่ใช้ในการแบ่งตัวของเซลล์เพราะฉะนั้นจะช่วยลดความพิการของทารกในครรภ์ค่ะและโฟเลตนะคะยังช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงรวมไปถึงสร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่างๆและถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะได้รับโฟเลตไม่เพียงพออาจจะทำให้ทารกในครรภ์นะคะมีความพิการได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่รับประทานอินทผลัมเป็นประจำนะคะได้รับโฟเลตที่เพียงพอนะคะก็จะช่วยลดความพิการของทารกในครรภ์ค่ะสี่นะคะอินทผลัมจะช่วยนำออกซิเจนจากคุณแม่ไปสู่ทารกในครรภ์ได้ดีมากขึ้นค่ะเพราะในอินทผลัมนะคะจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งธาตุเหล็กนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดงค่ะเม็ดเลือดแดงนะคะทำหน้าที่ในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะเมื่อร่างกายได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอนะคะเม็ดเลือดแดงนี้นะคะก็จะสามารถนำออกซิเจนจากคุณแม่ไปสู่ทารกได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะห้านะคะอินทผลัมจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่ค่ะคุณแม่ตั้งครรภ์หลายๆคนนะคะมักเจอกับปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงในขณะตั้งครรภ์นั่นเป็นเพราะว่าเมื่ออายุครรภ์มากขึ้นนะคะรกที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะจะไปขัดขวางการทำงานของอินซูลินค่ะจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยสูงขึ้นนะคะเมื่อรับประทานอินทผลัมเข้าไปนะคะร่างกายจะย่อยแล้วค่อยๆปล่อยน้ำตาลออกมาสู่กระแสเลือดจะไม่ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดขึ้นสูงอย่างรวดเร็วค่ะหกค่ะอินทผลัมช่วยให้หัวใจของคุณแม่ทำงานเป็นปกติมากขึ้น ในอินทผลัมนะคะจะมีแมกนีเซียมสูงค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ในการลำเลียงแคลเซียมแล้วก็โพแทสเซียมนะคะ ที่ช่วยในการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งโพแทสเซียมนี้นะคะเป็นสารสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยในการทำงานของหัวใจ ช่วยให้กระแสไฟฟ้าในหัวใจนะคะทำงานเป็นปกติมากขึ้น จึงช่วยให้หัวใจของคุณแม่นะคะ เต้นเป็นปกติ เต้นในจังหวะที่ปกติมากขึ้น ทำให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ช่วยในการควบคุมความดันของคุณแม่ค่ะเจ็ดนะคะ อินทผลัมช่วยให้เลือดแข็งตัวเร็วขึ้น เพราะในอินทผลัมนะคะ จะมีวิตามินเคสูงค่ะ วิตามินเคนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญมากที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดค่ะ เมื่อทารกคลอดออกมานะคะ คุณหมอจะฉีดวิตามินเคเข้ากล้ามเนื้อให้ทารกทุกคนค่ะ ป้องกันภาวะเลือดออกง่ายหยุดยากในทารกค่ะ และเมื่อคุณแม่นะคะ รับประทานอินทผลัมเป็นประจำ ได้รับวิตามินเคจากอินทผลัมในปริมาณที่เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยในการป้องกันภาวะตกเลือดในคุณแม่ด้วยค่ะแปดนะคะ อินทผลัมช่วยในการบำรุงตับและแก้อาการวิงเวียนศีรษะค่ะ เมื่อรับประทานอินทผลัมเข้าไปนะคะ ร่างกายจะย่อยแล้วค่อยๆปล่อยน้ำตาลออกมาสู่กระแสเลือด จะไม่ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดขึ้นสูงอย่างรวดเร็วค่ะ น้ำตาลชนิดนี้นะคะ จะไม่ทำให้อ้วน แล้วก็ไม่ไปเพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงตับ เป็นน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมได้ดีค่ะ จึงไม่ทำให้คุณแม่เกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะ และเก้านะคะอินทผลัมช่วยลดอาการท้องผูกในคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ คุณแม่หลายๆท่านนะคะ เจอกับปัญหาท้องผูกในขณะตั้งครรภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตรมาสแรก แล้วก็มาเป็นไตรมาสสุดท้ายอีกนะคะ ในขณะที่ใกล้คลอดนะคะ มักเจอกับปัญหาท้องผูก บางคนเนี่ยเป็นริดสีดวงเลยนะคะ ในขณะที่ตั้งครรภ์ เพราะในอินทผลัมนะคะ มีกากใยสูงค่ะ เมื่อรับประทานเข้าไปนะคะ คุณแม่จะรู้สึกอิ่มนาน และได้รับกากใยไฟเบอร์สูงนะคะ และอินทผลัมนะคะ ยังช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ จึงช่วยในการลดอาการท้องผูกของคุณแม่ในขณะตั้งครรภ์ค่ะ ช่วยให้คุณแม่ถ่ายง่ายขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าอินทผลัมมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ กับคุณแม่และทารกในครรภ์ค่ะ แต่เนื่องจากอินทผลัมนะคะ เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะมีรสหวาน เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ควรรับประทานไม่เกินวันละ สามถึงห้า ลูกต่อวันพอค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้รับประทานเป็นของว่างนะคะ เสริมในช่วงใกล้คลอดค่ะ หรืออาจจะเริ่มรับประทานได้ตั้งแต่เดือนที่แปดของการตั้งครรภ์ก็ได้ค่ะ สำหรับปริมาณที่ควรรับประทานในช่วงใกล้คลอดนะคะก็รับประทานวันละประมาณ หกถึงเจ็ด เม็ดค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากอินทผลัมหลายอย่างเลยนะคะ ช่วยให้คุณแม่รับประทานง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำตาลไม่สูงมากเกินไปนะคะ ก็ลองหามารับประทานกันได้ค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย